สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกมนะครับ Fantasy Life นะครับ ก็วันนี้มีทิปนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องใครก็ตามนะครับที่ หลงป่านะครับในฉากเนื้อเรื่องนะครับ อยู่ที่เกาะ faraway island นะครับ มันจะมี ป่านะครับคล้ายๆเขาวงกตนะครับ ที่เราสามารถหลงได้นะครับ มี trick เล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับทำยังไงนะครับถึงจะสามารถ เคลียร์ในเรื่องตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า นี่ครับ ตอนนี้นะครับ Faraway Island นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จะดูตาม map นะครับ เกิดเข้าไปดูก่อนนะครับ มันจะมีถ้ำนะครับให้สำรวจนะครับ เราสามารถกดเข้าไปเช็คได้เลยนะครับว่าแต่ละ map นะครับ เราต้องไปเจออะไรมีอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ นะครับ ทีนี้เราจะมาเช็คกันนะครับว่า ป่าที่เราหลงนั้นนะครับอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับใน Faraway Island ที่เกาะแห่งนี้นะครับ จะมีถ้ำนะครับที่เป็นถ้ำใต้ดินให้เราสำรวจอีก นะครับ ก็อันนี้เราจะไม่พูดถึงนะครับ แค่ยกตัวอย่างมาให้ดูเฉยๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันที่ Rulab นะครับ Forest นะครับ Rulab Forest นะครับ ก็คือป่าใน Faraway Island นะครับเขาจะเรียกว่า Rulab นะครับ ก็คือ ทุกที่นะครับสามารถทะลุถึงกันได้นะครับ สามารถไปโผล่กันถึงกันได้นะครับ ก็ มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถผ่านได้นะครับ มันก็จะวนมาอยู่ที่เดิม นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราผ่านไปได้ครั้งแรกนะครับ เราก็สามารถ fast travel ได้นะครับ โดยการที่เราจะ ขี่เจ้ามังกรลม นะครับ เจ้ามังกรตัวสีเขียวนั่นแหละ ผมเรียกมังกรลมเพราะว่ามันสีเขียวนะครับ ขี่เจ้ามังกรมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรายังไม่เคยผ่านนะครับ เราต้องผ่านมันให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งป่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการวนนะครับ ถ้าเราไปผิดทางนะครับ จะมี trick and trip <laughs> จะมี trick เล็กๆน้อยๆนะครับ มาแนะนำกันนะครับ ว่าทำยังไงนะครับให้ผ่านไปได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันก่อนนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ Faraway Island แล้ว นะครับ กันนะครับ ก็คือ เดินเข้าไปในหน้าปากถ้ำเลยนะครับ Rulab นะครับ Forest นะครับ ในนี้ก็จะมี monster นะครับ ให้เราได้ ต่อสู้นิดๆหน่อยๆนะครับ จริงๆแล้วเราไม่ต้องสู้ก็ได้นะครับ ให้เราเข้ามาเช็คดูในแผนที่นะครับ ว่าเราจะเดินทางไปบนสุดของ map นะครับ เมื่อกี้ถ้าเกิดเราเห็นนะครับ มันจะเป็นเงาๆอยู่ ซึ่งตรงนั้นนะครับ เราไม่สามารถเปิด map ได้นะครับ เมื่อกี้เราก็ปัก หมุดกันไว้นะครับ เพื่อการหลงนะครับ คือปักเพื่อให้เรา ไปในทิศทางที่เราต้องการจะไปนะครับ เพราะบางทีเนี่ยในเกมนี้นะครับ map สามารถหมุนได้นะครับ หมุนได้ รอบทิศทางเลยนะครับ เราก็ต้องปักไว้นะครับกันเราหลงเองนะครับ ระหว่างทางก็แวะเก็บอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับ เพราะว่าเกมนี้วัตถุดิบค่อนข้างสำคัญนะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ค่อยๆไปนะครับ แวะนิดนึงนะครับไม่ว่ากันเนาะ โอเคไปเรื่อยๆนะครับอันไหนที่เราถึงแล้วนะครับที่เรา mark ไว้เมื่อกี้นะครับก็คือเรา mark ตำแหน่งบอสนะครับซึ่งบอสตัวนี้เป็นบอสที่จัดการได้ไม่ยากนะครับแต่ว่าถ้าเราเพิ่งเล่นนะครับก็อาจจะตึงมือหน่อยนะครับ เพราะว่ามันลุมนะครับ ถ้าเรามีเพื่อนครบ4คนก็ไม่เป็นไรนะครับสบายเลยแต่ถ้ามาคนเดียวก็ ยุ่งยากนิดนึงนะครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดเลเวลเรายัง ไม่ข้ามเข้าไปไกลๆนะครับโอเค ทีนี้ เราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมี <laughs> monster นิดๆหน่อยๆคอยกวนใจนะครับเดี๋ยวนี่นะครับเราจะเข้าไปข้างบน นะครับมา โอเคอืออาอืออา จริงๆแล้วเกมนี้นะครับแนะนำให้นะครับเล่นทุกอาชีพนะครับ เพราะว่าแต่ละอาชีพสำคัญหมดเลยนะครับ ตรงนี้หน่อยทีนี้เราก็จะไปถามเขานะครับโอนแมนจริงๆไม่ต้องถามก็ได้เข้าไปเลยนะครับ พอเข้าไปปุ๊บนั่นแหละครับ สังเกตนะครับว่าข้างในนะครับตรงกลางแผนที่นะครับดูต้นไม้ขอนไม้อันนี้ไว้ให้ดีนะครับ ทีนี้เราก็วิ่งสำรวจนะครับว่ามีทางไหนไปบ้างนะครับมันจะมีบนซ้ายและขวานะครับที่เราต้องไปนะครับสังเกตดูนะครับว่าถ้าเราวิ่งไปจ่ออันไหนแล้วนะครับแล้ว เข้าไปให้ดูให้นะครับเขาลองเข้าไปดูให้นะครับเห็นไหมครับ ว่า ฉากไม่ได้เปลี่ยนนะครับเราวนมาที่เดิมนะครับในช่องทางของทางด้านบน นะครับ เดี๋ยวเราลองไปทางซ้ายกันดูนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นตายตัวนะครับถ้าเกิดว่าเราจำได้นะครับมันก็จะอย่างนี้ทุกรอบนะครับเห็นไหมครับเรากลับมาที่เดิมอีกแล้ว ทีนี้มาขวามือนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเสียงดนตรีนะครับสังเกตดูตัวละครเราก็ได้นะครับมีการโยกหัวนะครับ ก็คือเสียงดนตรีอย่างเงี้ย แสดงว่าอันนี้คือทางที่ถูกต้องนะครับให้เราเข้าไปในทางที่ช่องทางที่มีเสียงดนตรีนำมานะครับเห็นไหมครับว่าฉากข้างในจะเปลี่ยนไปแล้ว นะครับ อันนี้ซ้ายนะครับให้เห็นว่าทางซ้ายเป็นทางที่ถูกแต่เราจะไปทางที่ผิดนะครับ เห็นไหมครับ เราไปทางที่ผิด ดูครับ เราก็จะกลับมาอยู่ฉากแรกนะครับซึ่งมันทำให้เราหลงทางได้ง่ายๆเลยนะครับแค่นี้เราหลงนะครับก็คือคนทำคลิปนี่แหละครับหลง <laughs> ผมหลงอยู่หลายรอบนะครับก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเราลองทำคลิปดีกว่านะครับเผื่อมีใครเขา เป็นเหมือนเรานะครับอาจจะไม่มีก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะเห็นไหมครับ ฉากเปลี่ยนไปแล้วนะครับก็คือเรามาถูก อันนี้เราก็ทดลองให้ดูเหมือนเดิมนะครับว่าถ้ามาผิดนะครับเห็นไหมครับจะโผล่กลับไปฉากที่มีต้นไม้อยู่ตรงกลางนะครับ นี่เป็นการทดลองของผมนะครับฉะนั้น จำไว้แค่ ทางไหนนะครับที่มีการโยกหัวแบบนี้นะครับสังเกตตัวละครนะครับโยกหัวนะครับหรือมีเสียงดนตรีที่ เนี่ยแบบนี้ครับผิดเพี้ยนไปจากดนตรี background นะครับ ก็ให้เลี้ยวไปทางนั้นเลยนะครับดนตรี background มันจะเป็นดนตรีที่แบบค่อยๆไปเรื่อยๆใช่ไหมครับพอไปเจอทางที่ถูกเนี่ย มันจะเป็นดนตรีแบบเร้าใจอย่างนี้นะครับก็คือให้เลี้ยวเข้าไปทางนั้นเลย นะครับเห็นไหมครับจะมีการเปลี่ยนแปลงของฉากไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ฉากที่3นะครับฉากที่3โอเคไปเรื่อยๆนะครับเราก็วิ่งไปจ่อดูนะครับว่าทางไหนมีเสียง ดนตรีที่แบบ เร้าใจโยกหัวได้นะครับไวมันอะไรอย่างนี้นะครับก็เข้าไป เห็นไหมครับ โยกแบบนี้นะครับหัวจะหลุดได้เลยนะครับ โอเควิ่งเข้าไป พอวิ่งไปนะเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเรามาถูกในฉากมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับก็คือในที่นี้เนี่ยถ้าเกิดเราลองกด สตาร์ทนะครับกด ดู map นะครับมันก็จะไม่สามารถเห็นได้นะครับเพราะว่ามันเหมือนบังคับไม่ให้ดูนะครับ อันนี้ แวะโยกแป๊บนึง <laughs> เป็นเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้ครับแรกๆผมเล่นผมโยกหัวตามเหมือนกันนะ <laughs> โอเค ไปแล้ว นี่ครับเห็นไหมครับเปลี่ยนเป็นดงซากุระ นะครับ เห็นไหมครับ ฉากมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าเรามาถูกนะครับก็คือเราจะไม่วนนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับน่าจะเป็น ออกมาแล้วนะครับ รูแลบฟอเรสนะครับตรงนี้ก็คือทางที่เราออกมานะครับก็ นะครับ สำรวจไปนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับเราก็สามารถผ่านฉากนี้ได้แล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดผ่านแล้วเนี่ยเจ้ามังกรที่เป็น Fast Travel ของเราก็สามารถ ใช้ได้นะครับเราก็สามารถกดแล้วบินข้ามไปได้เลยเห็นไหมครับเห็นไหมมีแล้วนะครับ สามารถบินมาได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้อง เข้ามาวนในลูปนี้อีกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสนุกนะครับอยากเล่น ก็วนได้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็ผ่านแล้ว นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้ายังไงชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้นะครับออกมาสู่สายตาประชาชนทั่วไป <laughs> เราเล่นนะครับหยอกๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทางช่องด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า